งาน meeting ครับ ครับผมได้ยินมานะว่าน่าจะประมาณวันที่3ครับ
3
3 กันยามั้งครับเพราะว่าวันเกิดเราต้องทำงานครับเคลียร์ไม่ทันครับผม <laughs> เคลียร์ไม่ทันปกติทุกปีก็จะเป็นอย่างนี้แหละก็ต้องหาสถานที่หาวันที่เราสะดวกด้วยครับครับแต่ว่าปีนี้ที่ตั้งใจไว้นะคือว่า จะปลูกป่าครับ ปลูกป่าพยุง
ที่ไหน
ใช่น่าจะเป็นที่อุดรธานีนะครับเดี๋ยวดูก่อนแต่ว่าคอนเสิร์ตเนี่ยคอนเสิร์ตคงเป็นคอนเสิร์ตการกุศล หมายถึงว่าใครมาดูก็เอาเงินที่ซื้อบัตรไปปลูกป่าเอาไปซื้อเป็นทุนทำ
ก็คือเหมือนเราจัดคอนเสิร์ตก่อน
ใช่ครับวันที่3นี้จัดคอนเสิร์ตแล้วเราก็เอา
ค่อยมีวันปลูกป่าอีกที
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ทำไมเราถึงแบบแพลนอย่างนี้
คือว่าคุณแม่เนี่ยคุณแม่ ไปทำบุญที่วัด พระอาจารย์ที่คุณแม่นับถือเนี่ยท่านก็ แบบชวนนะครับชวนว่าเนี่ยเรามาปลูกป่านะมันดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เห็นว่า อย่างพอมารู้ว่าเป็นป่าพยุงอย่างเงี้ยเราอยากจะทำป่าพยุงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยคือตอนนี้ต้นพยุงเราโดนตัดเยอะ ผมก็เลยมีความคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยมีความตั้งใจไว้ว่าจะรวบรวมเงินที่ได้ในคอนเสิร์ตนะ ไปลงทุนตรงนี้ไม่ใช่ลงทุนเขาเรียกว่าอะไรไปทำบุญนะครับ ใช่ครับ
ตั้งใจว่าจะสักกี่ต้นเนี่ย
ผมก็ไม่ทราบว่ามันจะรวบรวมเงินได้เท่าไหร่ครับก็ได้เท่าไหร่ก็ลงหมดผมว่าคงได้หลายหลายร้อยต้นเหมือนกันนะครับ
ที่จังหวัดอุดร
ใช่ครับ
อันนี้เป็นที่พื้นที่วัดหรือว่าเป็น
ไม่ใช่ที่ของผมครับเป็นที่ของ
แม่ที่ แม่สนิทกับพระอาจารย์ใช่ปะ
ใช่ของพระอาจารย์ของอะไรเงี้ยครับที่ใช่เราก็ยังไม่ทราบแต่เพียงแค่ว่ามันเหมือนกับว่าที่เนี่ยก็ต้องซื้อเพื่อถวายวัด ใช่ครับเป็นตารางวาตารางเมตรอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะที่ผมไปอ่านมานะใช่แล้วเราก็ต้องเอาทุนไปซื้อ เอาตังค์ไปซื้อต้นพยุงด้วยครับ
อันนี้ที่เราแบบว่าจำกัดเป็น fan meeting ด้วยประมาณกี่คนนะครับที่เราวางไว้ หรือว่าแล้วแต่
แล้วแต่ครับแต่ว่าตอนนี้ที่ขอเข้ามาเยอะนะคือหมายความว่าที่ พอเริ่มมีข่าวก็ ตอนนี้ก็หลายร้อยแล้วนะครับไม่รู้ว่าสรุปยอดจะเท่าไหร่ครับ
คอนเสิร์ตเป็นที่ไหน
ยังไม่ทราบเลยครับยังไม่ทราบตัวผมเองยังไม่ทราบรายละเอียด
อันนี้เราจะชวนพวกแบบว่าแก๊งอสรพิษไปร่วมด้วยไหมครับอย่างเช่นการ
แจมแจมอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าน้องไม่ว่างหรอกแล้วก็ผมก็คิดว่ามัน คือมันเจอกันตอนไหนก็ได้ชีวิตธรรมดาเวลาไปทำงานอะไรก็ได้เจอกันบ้างอยู่แล้วถึงแม้ว่าช่วงนี้จะงานหนักไม่ค่อยได้เจอน้องๆแต่ว่า บางทีเราก็ไม่อยากไปรบกวนให้น้องต้องมาแบบ เพราะว่ามันเป็นงานการกุศลด้วยอ่ะมันไม่ได้ น้องธรรมดาก็น่าจะงานหนักแล้วทั้งรีบทั้งกัน
มีเกิดมีชวนใครแบบว่ามาร่วมทำบุญด้วยกัน
ไม่มีเลยครับ เพราะว่า ตัวผมเองผมไม่ทราบว่าบริษัทจะล็อกวันให้วันไหนคือแล้วแต่เขาแต่ว่าตัวเราเองน่ะเรามีความตั้งใจไว้ว่า จะปลูกป่า
แล้ว เราอะครับมีโอกาส
ไปแน่นอนวงต้องไปอยู่แล้วครับ คือตอนนี้คิวมันแน่นมากครับคิวมันแน่นมาก ถ้าผมจะหาเวลาว่างให้ตัวเองผมก็เห็นใจ ทีมงานคนอื่นนะครับ กองละครเขาต้องมาเลื่อนเพราะว่าผมอยากพักผมว่ามันก็ไม่น่าจะใช่เรื่องอ่ะก็เลย ก็เป็นอย่างนี้ไปก่อนตอนนี้ยังไหวนะครับร่างกายก็ ไอ้ที่ตอนนั้นเป็นอาหารเป็นพิษก็หายดีแล้วก็แป๊บวันเดียวก็หายอ่ะพอได้นอนมันก็แข็งแรงขึ้นแล้วก็ หนังก็ใกล้จะเปิดแล้วละครก็เปิดแล้วคอนเสิร์ตก็ยังต้องเล่นมันก็ ผมยังไหวครับ
ปีนี้อยากให้ของขวัญอะไรตัวเองไหมคะ หรือว่าให้แม่อะไรที่อยากให้
ไม่มีครับไม่มีของขวัญของตัวเองก็ผมก็มีหมดแล้วนะยกเว้นเมียผม ผมก็มียกเว้นเมีย ครับ ก็มีหมดจะยังหาไม่ได้ก็ตอนนี้ก็มีแล้วอ่ะบ้านเราก็มีแล้วมันก็ไม่รู้ว่าจะอยากได้อะไรอีก
เราไม่อยากมีเองหรือเปล่าเมีย
ครับ อะไรนะครับ
ไม่อยากมีเองเลย
งานมันหนักผมว่ามันก็คงต้องปล่อยให้เป็นเวลามันเป็นตัวกำหนดแหละครับเป็นตัวบอกไป
กลัวไม่มีเวลาดูแลเขา
วันหนึ่งเจอก็เจอถ้าเกิดว่าเขามีคนที่จะเข้าใจได้ก็เป็นเรื่องดีครับ
โอเค
ครับ
เมื่อวานเอง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> ใจเย็นใจเย็นอย่างเมื่อวานเองพี่แตงโมอะค่ะเขาบอกว่าถึงพี่โน่จะลบรอยสักแล้วแต่ว่าทุกอย่างมันอยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับ
ส่วนตัวพี่โน่รู้สึกยังไงบ้างคะ หลายๆอย่างจะลบไปแล้วถูกลบไปแล้วแต่มันยังคงอยู่ในใจอะค่ะพี่
ครับผม ไม่ให้ผมตอบเลย ไม่มีผมไม่เอาก็ ถ่ายรูปกันเถอะครับ